ตัวเทพฟุตบอลวันนี้ขอเสนอพ่อใหญ่เลวาน ตัวเทพในตำนานกับความสุขที่บาร์เซโลนา สุดจัดระดับโลกจริงๆ โรเบิร์ต เลวานดอฟสกี้ยังคงกระหายยังคงยิงกระจายทำลายขีดจำกัดตัวเองไปเรื่อยๆ พิสูจน์แล้วว่าเขาเนี่ยไม่ว่าจะไปที่ไหนในสถานะอะไร เขาก็ยังเป็นยอดดาวยิงเช่นเคย ถ้าชอบคลิปนี้ของตัวเทพฟุตบอลอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ กดหัวใจ กด Subscribe ให้กับตัวเทพฟุตบอลด้วยนะครับ หน้าตาสดใส ไร้รอยหมองคล้ำ ราศีจับเตรียมรับแชมป์เขาดูแฮปปี้กับชีวิตที่นี่มาก หลังจากที่จบไม่สวยกับบาเยิร์นเขาพิสูจน์ตัวเองได้หมดทุกกระบวนยุทธแล้วที่เยอรมัน ที่ดอร์ทมุนด์เขาก็สุดในรุ่นรุ่นนั้น เก่งมากยิงเยอะจนเป็นตำนานเสือเหลือง พอข้ามฟากมาบาเยิร์นสภาพแวดล้อมในสโมสรก็ส่งเสริม เขากดสกอร์รัวๆ ขึ้นแท่นเป็นดาวยิง world class ทำลายหลายสถิติของดาวยิงระดับโลกในกาลก่อน เลวานโหดจริงๆ เอาเขาไม่อยู่จริงๆ ในสนามเขาทำงานแข็งขัน นอกสนามเขาดูแลตัวเองดีเยี่ยม เขายิงจนถูกประทับตาคุณภาพว่า นี่คือหนึ่งในดาวยิงที่ดีที่สุดตลอดกาลในบุนเดส ซีซั่นที่แล้วความสุขในเกมของเขาหายไปครับ เขาดิ้นรนหาความท้าทายใหม่ สุดท้ายเป็นบาร์เซโลนาที่ได้ตัวเขาไป ด้วยค่าตัว สี่สิบห้า ล้านยูโร พร้อมค่า add-on อีก ห้า ล้านยูโร รวมโน่นรวมนี่ก็อาจจะไปถึง หกสิบ ล้านยูโร โดยเซ็นสัญญายาวถึงปี สองพันยี่สิบหก พร้อมตั้งค่าฉีกสัญญาไว้ที่ ห้าร้อย ล้านยูโร เป็นนักเตะชาวโปแลนด์คนแรกที่ได้ร่วมทีมชุดใหญ่ของบาร์เซโลนา เลวานดอฟสกี้กล่าวต่อหน้าแฟนบอลกว่า ห้าหมื่น คนในวันเปิดตัวว่า ผมมีความสุขมากที่ได้อยู่ในบาร์เซโลนา ขอบคุณมาก ผมภูมิใจมากที่เป็นนักเตะของบาร์ซ่า ผมมีความสุขมากและมั่นใจว่าผมจะทำประตูมากมายในสนามนี้ แล้วเราจะคว้าแชมป์มากมาย และผมหวังว่าจะได้รับการสนับสนุนจากพวกคุณ เขาบอกอีกนะครับว่าเขามั่นใจในทุกเกมที่คัมป์นูว่ามันจะต้องมหัศจรรย์ แต่เขาก็ไม่วายโดนแซวว่าบาร์ซ่าเนี่ยคิดดีแล้วเหรอ ที่เอาดาวยิงอาวุโสคนนี้มาร่วมทีม ในราคารวมๆถึง หกสิบ ล้านยูโร ทำไมทีมไม่ไปหาตัวที่ยังสดๆกว่านี้มาเล่น ในสโมสรก็ไม่ได้ขาดตัวรุกในระดับขาดแคลน เพราะถ้าคำนวณแล้วเลวานจะพีคได้อีกสักกี่ปี เลวานดอฟสกี้มาด้วยใจครับ เขาเข้ามาเป็นผู้นำโปรเจกต์ใหม่ๆ ในฐานะผู้สนับสนุนความคิดของชาบี้เฮอร์นันเดส เขาเข้ามาถือครองความรู้สึกของแฟนๆว่าอย่างน้อยในทีมก็ยังมีผู้เล่นระดับโลก อย่างน้อยๆก็บรรเทา feeling ในช่วงสโมสรกำลังสับสนได้ประมาณหนึ่ง เขาคือตัวอย่างของกองหน้าที่อายุมากแล้ว แต่ยังรักษาสภาพร่างกายเอาไว้ได้อย่างยอดเยี่ยม และเวลสูงก็ยิ่งเล่นได้เหนือชั้นขึ้นเรื่อยๆ เขาเข้ามาเพื่อเป็นแบบอย่างในห้องแต่งตัว เขามาเป็นลูกพี่ให้เด็กๆในทีมเดินตาม ระหว่างที่เด็กๆกำลังพัฒนาตัวเอง เพื่อจะขึ้นมารับผิดชอบในอนาคต ช่วงเวลาเหล่านี้น้องๆจะได้ดูตัวอย่างจากตัวเทพระดับโลกคนนี้ไปพลางๆก่อนนั่นเองครับ เลวานดอฟสกี้ช่วย support เด็กๆภายในทีมด้วยความเป็นมืออาชีพ หก เดือนผ่านมาทุกอย่างเห็นได้ชัดว่าการร่วมงานกันของทั้งสองฝ่ายเป็นเรื่องที่ถูกต้อง แปด นัดแรกของซีซั่นเขายิงไปถึง สิบเอ็ด ประตู หากนับเฉพาะประตูในลีกกระทิงดุ แปด ลูกจาก หก เกมแรก มาถึงก็ฮือฮาทำลายสถิติเก่าของตัวเทพในตำนานอย่างโรมาริโอได้เลย และเขายังปลื้มมากๆ ที่พอมาได้ไม่นานก็กลายเป็นขวัญใจแฟนบอลอย่างรวดเร็ว แฟนๆ ก็แต่งเพลงเชียร์ให้เขาโดยเฉพาะกันไปเลยครับ ไม่มีใครสงสัยในคุณภาพของเขา ไม่มีใครตั้งแง่กับเขาเกี่ยวกับความเป็นมืออาชีพ หลังจบภารกิจบอลโลกกับโปแลนด์ เขาถึงกับตัดสินใจหั่นวันหยุดเพื่อเดินทางมารายงานตัวกับบาร์เซโลนาก่อนกำหนด ฟอร์มของเขายิ่งใหญ่สมคำร่ำลือ มาจนวันนี้ที่คลิปเรื่องราวของเขา เขายิงไปแล้ว ยี่สิบสาม ประตูจาก ยี่สิบห้า นัดอย่างเป็นทางการ เฉพาะในลีกเขายิงไป สิบสี่ ประตูจาก สิบหก นัด แอสซิสต์ไป สี่ ครั้ง นำดาวซัลโวลาลิก้าแต่เพียงผู้เดียว ช่วยให้บาร์เซโลนาลุ้นแชมป์ลาลิก้าอยู่ในเวลานี้ครับ แฟนบอลบาร์ซ่าบอกช่วงนี้เนี่ยหนาวจัดกันไปเลย เพราะเขาได้ลงเมื่อไหร่เป็นได้เรื่อง ไม่ได้ลงทีเนี่ยแทบขาดใจ บ่งบอกถึงคุณภาพที่ออกมาจากตัวเขา อย่าลืมนะครับว่าเขาอายุ สามสิบสี่ แล้ว ผลงานระดับนี้นับว่าจำจัดๆ บทบาทพี่ชายนอกสนามเขาก็น่ารักนะครับ เป็นที่เห็นชัดว่าเขาได้รับความเคารพจากน้องๆเป็นอย่างมาก ดูมุ้งมิ้งอย่างกับเป็นพ่อของน้องๆในสนามคนหนึ่งเลย โดยเฉพาะกระทิงเด็กตัวดุอย่างกาบี้ ที่ดูจะหนิดหนมกับเขาเป็นพิเศษครับ ในสนามจังหวะไหนได้ฉลองสกอร์ด้วยกัน ไอ้หนูกาบี้เนี่ยจะขี่คออย่างเดียวเลย มีแอบหอมด้วยหรือเปล่าก็ไม่รู้ครับ ตอนซ้อมก็ยิ้มแย้ม หยอกกันหนุงหนิง หัวเราะกันเอิกอัก ออกงานก็นั่งคู่กัน ความหนิดหนมส่งผลมาในสนาม เมื่อแฟนบอลเห็นว่ากาบี้ยิงบอลได้คมขึ้น น่าจะดูดวิชามาจากคุณพ่อเลวานได้เยอะเลย เลวานเล่นกับน้องๆได้อย่างอบอุ่น น้องๆไม่มีใครเกรงบารมีเขาเลย เขาวางตัวได้น่ารักและเหมาะสมจริงๆครับ แฟนบอลบอกว่านี่คือลุงเลวานกับหลานๆของเขา บ้างก็บอกว่าลูก daddy แบบนี้ดีมากๆครับ ลูกๆในทีมมีความสุขกันมากเลย ส่วนตัวเลวานเองก็ดูสิครับ แววตารอยยิ้มของเขา มันชัดเจนมากว่าเขาแฮปปี้ในทุกนาทีที่บาร์เซโลนา ช่วงแรกๆที่เขามาถึงเขาบอกว่าผมรู้สึกเหมือนเด็กที่ได้ของเล่นใหม่ และตอนนี้ผมกำลังเล่นของเล่นนั้นอยู่ นับตั้งแต่วันแรกที่ไปถึงบาร์เซโลนา ผมรู้สึกได้ทันทีว่าผมย้ายมาถูกที่ถูกเวลา เขาสัมผัสถึงบรรยากาศที่ดีมากๆกับเขาครับ เพื่อนร่วมทีม ทีมสตาฟต่างปฏิบัติกับเขาเป็นอย่างดี ทุกอย่างที่บาร์เซโลนาทำให้ผมรู้สึกเป็นพิเศษอย่างมาก การมีโอกาสได้อยู่กับสโมสรนี้ เป็นเรื่องที่จะมีคุณค่ากับผมไปตลอดชีวิต จากวันนั้นจนถึงวันนี้เลวานคงรู้แล้วว่า ทุกสิ่งที่เขาพูดมานั้น มันกลายเป็นจริง เอาแชมป์ลีกมาให้ได้เลยนะ พ่อใหญ่เลวานดอฟสกี้ ขอขอบคุณที่รับชมคลิปของเราจนจบ เพราะฟุตบอลมันเป็นมากกว่าฟุตบอล วันนี้ตัวเทพฟุตบอลต้องขอลาไปก่อน ไว้พบกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ